ล้างให้สะอาดเลยนะ
เฮ้ยล้างอีกแล้ว ทำไมมันเกิดแต่กับเรา เอาเฮ้ยกาวยาแนวมันเสื่อมนี่หว่าถ้าเมียมาเห็นโดนบ่นชุดใหญ่แน่เลย
เปลี่ยนมาใช้เสือกาวยาแนวสูตรเพิ่มสารทนกรดดีกว่าไหมพี่ ทนกรดได้ถึง 3 เท่า ทนการกัดกร่อน ป้องกันราดำ ยาแนวเองก็ง่าย เสือใจดีแจกฟรีด้วยนะ
โอ้โหที่ไหนอะ
ที่ไลน์แต้มปูน @cmentpoint สมัครครั้งแรกรับเลย 450 แต้มไปฟรีๆ
แล้วเอาแต้วไปทำอะไรอะ
เอาไว้สะสมแลกของรางวัลอีกเพียบ แค่พี่ซื้อสินค้าเสือที่ร่วมรายการ แล้วถ่ายใบเสร็จอัปโหลดในระบบก็สะสมแต้มได้แล้ว
แล้วกาวยาแนวต้องใช้กี่แต้มอะ
ใช้ศูนย์แต้ม แค่เข้าไปตรง Rich Menu กดแลกของรางวัล แล้วกดแลกเสือกาวยาแนวสูตรเพิ่มสารทนกรด กรอกข้อมูลส่วนตัวและที่อยู่สำหรับการจัดส่งให้ครบถ้วน แค่นี้ก็รอรับที่บ้านได้เลย
โอ้ยเยี่ยมจริงๆ
ล้างเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้า